เฮ้ยจะ โอ้โห คนลิฟต์ทางใหม่แล้วมาทำไมวะทุกคนทางหนีไฟเหรอไปไหนอะ เฮ้ย กดได้ปะเนี่ย ไม่ได้เหรอมีกล่องอยู่ตรงนี้กับชั้น บี สาม ไปไหนแฮะ เริ่มงงแล้วทุกคนเอ้ยผมขอเร่งเวลาแล้วกันจะได้เดินเร็วๆหน่อยอันนี้ทำอะไรได้ไหมไม่ได้ ไปครับ ชั้น บี สอง บี สองมีอะไรบ้างสอง บี สองไปไม่ได้ไปต่อครับ ในเวลาแบบความเร็วด้วยแล้วเอาเสียงความเร็วไปด้วยนิดนึงอ่ะนิดก็ได้นิดก็ได้นิดก็ได้ไม่ใช่ไหนอ่ะอันนี้คืออะไร เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ก็ได้ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง คือชั้นที่เราลงมาไม่ใช่ เอฟ สอง ไม่ใช่สองอ่ะ เอาขึ้นไปข้างบนอีกเหรอ ไปไหนอ่ะเออผม ผมเหนื่อยแล้วทุกคน เออไม่มี เอฟ สอง ก็ไม่มีนะเอ้ยงั้นขอเร่งความเร็วหน่อยแล้วกันเออ เอฟ สาม อะ เอฟ สาม เข้าไปเนี่ยขึ้นบนอีกไปแล้วครับไปไหนอะ ไปก่อนแล้วไปก่อนเอ้ยแต่กระเป๋าเราไปไงเฮ้ยนี่ใครอะ ใครวะ สี่ศูนย์สี่ไอ้หนู